สวัสดีงามๆจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> วันนี้ช่วงเข้าครัวมาทำผัดหมี่โคราชอีแล้วเด้อจ้า มามามานี่น้ำฉันต้มฉันอันนี้เดือดแล้วเด้อจ้าวันนี้ผัดใส่แต่ไข่อย่างเดียวเด้อจ้า ใส่ไข่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะใส่ผักนี่จ้ะผักฉันลวกไว้แล้วเด้อ เพราะว่ามันผักหลายจ้ะฉันก็เลยจะลวกใส่ช่องแข็งไว้เนาะค่ะ ไว้ทำเอ่อ ไว้ผัดหรือว่าทำก๋วยเตี๋ยวครั้งหน้าอีกนะคะ อันนี้ฉันก็แช่เส้นไว้ค่ะ แล้วฉันก็เอาลงมาผัดนะคะ นี่จ้ะ วันนี้ฉันผัดหมี่โคราชแต่ว่าฉันตำถั่วใส่ดาด้วยจ้ะ คืออยากกินเหมือนทรงแบบก๋วยเตี๋ยวแห้งอะจ้ะ ฉันก็เลยใส่ อันนี้ไปเลยใส่ถั่วถั่วป่นค่ะ นี่เด้อจ้ะเพื่อนๆวันนี้ไม่มีเนื้อนะคะใส่แต่ไข่ค่ะ ปรุงเครื่อง ถ้าเพื่อนๆอยากให้อร่อยเด้อจ้ะซื้อซอสซอสพริกเด้อจ้ะซอสพริกตาเด็กสมบูรณ์นะคะนี่ ซอสแบบนี้เด้อจ้ะ ใส่อร่อยมาก ฉันใส่แค่ซอสอันนี้ก็เอ่อพริกพริกป่นค่ะ พริกป่น น้ำตาล ผัดหมี่โคราช หมี่โคราช คนโคราชบ้านเองบ้านเอง ไม่ต้องเกรงใจกันดอก ไม่เหมือนคนบางกอกคนบางกอกชอบหลอกพวกกันเอง ฮิว นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า มาเด้อมาเด้อมากินผัดหมี่เด้อจ้าวันนี้ ผัดหมี่ผัดก๋วยเตี๋ยวจ้า ผัดหมี่ผัดก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว แซ่บคือเก่าจ้ารสชาติออกแบบโคราชของแท้ แซ่บคือเก่าวันนี้ลมแรงแรงจ้ะไม่มีแดดด้วยจ้ะเพื่อนๆวันนี้แดดไม่มีนะคะ ลมแรงมากวันนี้ โอเคแดดไม่มีก็ดีแล้วแหละเพราะว่าจะไม่ค่อยร้อนนะจ๊ะ เมื่อวานนี่โอ้โหร้อนโจ้ร้อนแบบชนิดที่ว่า โอ้โห สุดยอด อืม ผัดหมี่ฉันนะคะ โอเคเด้อเดี๋ยว เช็ดก่อน